วันนี้ก็มาอยู่กับผมบอลยืนหนึ่ง วิเคราะห์บอลแนวทางบอลบอลเน้นวันนี้ @zcid จัดให้ทุกวัน
ชูเวนตูเด้ไม่มีจิอาโก กาปินี มีชินแบโต โอลิเวล่า ซูซา จูเนียร์ กับนาตา เฟลิเป้ สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ ขณะที่โรดิโก แซมติดทดแบน ด้านวินแคร์ แองเคล ไกเก้ กอนซันเวส กับเอเมสัน กาเลโก ยังต้องรอการประเมินสภาพความฟิต ส่วนชัดซอน อันเวส โดสซานโตส โจวันนี่ มาเกส ลุย มันดากา เลจินันโด เดอเชซุส หรืออับเนอร์ ดาซินวาพร้อมจะกลับลงสนาม กาบริเอล ตาลิยาลีจะเล่นกองหน้าคู่ ราฟาเอล บีลู แดนกลางมี ชัดซอน อันเวส โดสซานโตส ไกเก้ กอนซันเวส ดาเนียน เปโชโต อันเดสัน ลุยส์ คาวันโย เนเน่ลงทำเกม ส่วนอีกอร์ ฟอร์มิก้า ลวนเฟตาส วินแฮอังเคล มาเซโล แอเมส จะลงคุมแนวรับโดยมีแชนเด กาเนลเฝ้าเสา ครูไซโล เลโอนาร์โด ชาดิม ไม่มีมากินโยส วานเดซัน ซูซา กัมโปส โชเซ่ ชานเดซัน ดาซินวา กับฟักเนอร์ เลโมส สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ ขณะที่คริสเตียน โรเบโต อาเวส กาโดโซ เกนี อาโรโย มาเทอุส เปเรล่า กับวาเลส ซูซาซินวาติดโทษแบน แต่ลูคัส ซินวาพ้นโทษแบนหวนคืนสู่ทีม คาโย ชอส จะเล่นกองหน้าคู่กาบริเอล บาโบซา แดนกลางมีลูคัส โรเมโร กาลอส เอดูอาโด ลูคัส ซินวา ลุยส์ ซีเนสเตรา ลงทำเกม ส่วนคาอูยา โมเรส ฟาบิซิโอ บรูโน่ ลูคัส บิยานบา ไกกี้ บรูโน่ จะลงคุมแนวรับ โดยมีกาซิโอ รามอส เฝ้าเสา 11 ผู้เล่นตามคาด ชูเวนตูเด้มาในระบบ 4-4-2 น่าจะเป็นแชนเดกาเนล อีกอร์ ฟอร์มิก้า ลูอันเฟตัส วินแคร์ อังเคล มาเซโล แอเมส ชัดซอน อันเวส โดซานโตส ไกเก้ กอนซันเวส ดาเนียน เปโชโต อันเดสัน ลุยส์ คาวันโย เนเน่ กาบริเอล ตาเลียลี่ และราฟาเอล บีลู ทางด้านครูเซโลมาในระบบ 4-4-2 เช่นกันครับ น่าจะเป็นกาซิโอ รามอส คาอูยา โมเรส ฟาบิซิโอ บรูโน ลูคัส บิยานบา ไกกี้ บรูโน ลูคัส โรเมโร กาลอส เอดูอาโด ลูคัส ซินวา ลุอิส ซิเนสเตรา คาโย ชอส และกาบริเอล บาโบซา สนามที่เอสตาดิโอ อัลเฟโด จาโคนี ชูเวนตูเด้กำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ขณะที่ครูเซโลต้องการชัยชนะเพื่อรักษาความหวังในการลุ้นแย่งแชมป์ที่เดิมต่อไป แต่สภาพทีมเยือนไม่สมบูรณ์ ดังนั้นชูเวนตูเด้ที่เล่นในบ้านน่าจะสู้ได้แบบไม่เป็นรองมากนัก และมีโอกาสยื้อแบ่งแต้ม ผลที่คาดชูเวนตูเด้เสมอครูเซโล0-0